ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตกอย่างแรงเลย ตกหนักมาก มองไม่เห็นอะไรเลย มืดฟ้ามัวดินเลยจ้า ไม่ตกแรงขนาดนี้ โอ้ย ฝนตกแรงมากเลยค่ะ เห็นฟ้า มองไม่เห็นตึกเลยอะ ฝนตกแรง สุดๆเลยฝนฟ้าคะนองวันนี้ ฝนตกหนักมาก มืดฟ้ามัวดินเลยจ้า ฝนตกหนักมากค่ะ ดู ดู เสียงฟ้าเสียงฝน สุดยอดเลย นี่วันนี้วันจันทร์นะคะ วันที่ 25 ฝนตกหนักมาก สุดๆเลยค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตก